เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ อันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota Corolla ปี เก้าห้า เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ สีสันเงางาม Toyota สามห่วงทนไหนห่วง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ บอดี้ดีสีสวยครับขับเที่ยวขับใช้งานได้สบายครับ เดินทางไกลสบายๆครับ แอร์เย็น เพลงเพราะ ภาษีไม่ขาด สนใจไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับพิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ สามารถติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ห้องเครื่องสะอาดครับ เครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี คานหน้าเดิมบาง ไม่มีรอยชนหนัก ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง สุดคุ้มครับ ภายในสภาพดีมาก เบาะฟูๆเลย เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เนี่ย หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ